สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Soda Channel วันกันอีกแล้วนะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่รวบรวมสูตรง่ายๆนะคะ ทริคดีๆง่ายๆนะคะ ที่สามารถนำไปใช้เป็นแนวทางนะคะ ในการตัดสินใจ การแทงยี่กี่ได้นะคะ วันนี้ทริคของแอดก็ง่ายเหมือนเดิมนะคะ ใช้การสังเกตเลขนะ ถ้าเราสังเกตเลขเป็นเราก็จะได้ถอนนะคะ สูตรของแอดวันนี้นะคะ อ่า คือ ให้เราสังเกตเลขเก้านะคะ ถ้าเก้ามาหน่วยล่างนะคะ ให้เราตามเลขสามนะคะ เก้ามาหน่วยล่างตามสามนะคะ วิ่งบนรูดล่างเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูผลของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ สองพันยี่สิบ นะ ดูผลไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ผลของลอตโต้ วี ไอ พี นะคะ ห้องแดงนะ รอบที่แปดนะคะ ผล แปดสี่สี่ศูนย์เก้า นะคะ เก้ามาหน่วยล่างเห็นไหมคะ เก้ามาหน่วยล่างเรา ล่าสามทันทีนะคะ ผลออกรอบแรกนะคะ สี่แปดหกสองสาม นะคะ อ่า รอบที่สิบสามนะคะ สี่ห้าหนึ่งสี่เก้า เก้ามาหน่วยล่างล่าสามนะคะ ผลออก เจ็ดสามสี่สามหก เป็นไงคะหัวใจพองโตนะคะ เคฟูนะคะ ผลออก เจ็ดสามสี่สามหก นะคะ อันนี้เด้งนะคะ บนล่างนะ รอบที่สิบแปดนะคะ ห้าเก้า นะคะ เก้ามาหน่วยล่างนะคะ ตามสามนะ มารอบที่สองนะคะ ศูนย์สามสี่หกศูนย์ รอบที่ยี่สิบสองค่ะ ศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งเก้า นะคะ เก้าหน่วยล่าง ตามสามมารอบแรกนะคะ หนึ่งหกเก้าสามหก นะคะ แล้วก็รอบที่ยี่สิบสี่นะคะ เก้ามาหน่วยล่างอีก ล่าสามนะคะ วิ่งบนรูดล่างนะคะ ผลออก แปดศูนย์สี่สามสี่ นะคะ รอบที่ยี่สิบเจ็ด ผล สี่หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะคะ เก้าหน่วยล่าง อ่า เราตามสามเลยนะคะ ผลมารอบแรกนะคะ แปดหกสามห้าห้า นะคะ รอบที่สามสิบสี่นะคะ เก้า ตามสาม นะคะ ผลออกรอบที่สองนะคะ สามห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะ รอบที่สี่สิบสามค่ะ สี่เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า นะคะ ตามรอบแรกเลยผล หนึ่งแปดศูนย์สามสาม ค่ะ ง่ายไหม หลายรอบแล้วนะคะ วันนี้เข้าหลายรอบแล้ว เราได้ถอนแล้วเนาะ เราอย่าเล่นทั้งวันนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าเล่นทั้งวันนะ อย่านั่งจิ้มทั้งวันนะ รอบที่สี่สิบแปดนะคะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า นะคะ เก้า หน่วยล่างนะคะ ตามสามนะคะ รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง รอบที่สาม มารอบที่สี่นะคะ ห้าหนึ่งแปดหนึ่งสาม นะคะ รอบที่หกสิบสามนะคะ สามหนึ่งเจ็ดหกเก้า ผลรอบที่หกสิบสี่นะคะ ห้าห้าสามสองศูนย์ โอเค ผ่าน รอบที่หกสิบเก้านะคะ สองสองศูนย์หนึ่งเก้า นะคะ ตามรอบที่หนึ่ง รอบที่สอง มาเข้ารอบที่สามนะคะ สองสามสามเจ็ดสาม นะคะ อันนี้ เค ฟูอีกเหมือนเดิมนะคะ สองสามสามเจ็ดสาม นะคะ เราได้เด้งนะคะ อันนี้เป็นรอบล่าสุดที่แอดอัดคลิปอยู่นะคะ เราไปย้อนดูของวันที่ยี่สิบนะคะ เลขอาจจะไม่ได้เดินดีทั้งวันนะคะ อาจจะเป็นช่วงนะคะ วันหนึ่งอาจจะหลุดสักรอบสองรอบนะคะ ลองจับทางลองสังเกตหัดสังเกตเลขนะคะ อ่า หกเก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะคะ เก้าหน่วยล่างนะคะ ตามสาม ผลออก สามหนึ่งสามสองเจ็ด นะคะ รอบห้าสิบสองนะคะ หนึ่งสี่สี่สามเก้า นะคะ เก้าหน่วยล่างนะคะ ตามสามนะ ผลจะมาออกรอบที่สองนะคะ แปดศูนย์สามสามหก นะคะ อันนี้หัวใจพองโตนะคะ เคฟูนะคะ เด้งบนล่างนะคะ สาม อ่า รอบที่ห้าสิบแปดนะคะ หกเจ็ดสองสามเก้า นะคะ ตามสามนะคะ เก้าหน่วยล่างตามสามนะคะ ผลออก ห้าห้าแปดสามห้า ค่ะ รอบที่หกสิบเจ็ดค่ะ หนึ่งหกหกแปดเก้า นะคะ มารอบแรกนะ ผล สามสองเก้าแปดแปด นะคะ รอบที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ แปดหนึ่งหกเจ็ดเก้า นะ ตามรอบแรกยังไม่มานะคะ ตามรอบที่สอง ออก สามแปดสอง นะคะ สองเจ็ด นะคะ รอบที่แปดสิบห้านะคะ ผล สามเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้า นะคะ เก้ามาหน่วยล่างนะ ตามสาม ผลออก เก้าศูนย์เก้าสามศูนย์ นะคะ โอเคผ่านเนาะ ย้อนดูอีกวันหนึ่งนะคะ วันที่สิบเก้านะคะ ห้องแดงนะ ลอตโต้ วี ไอ พี นะคะ แอดย้อนดูให้ยาวๆนะคะ ทั้งวันเลยนะคะ จะได้รู้ว่าสถิติการเดินเนี่ยโอเคไหมนะ แต่สำหรับแอดเนี่ยมันหลุดแค่วันวันหนึ่งใน แปดสิบแปด รอบหลุดสักรอบหนึ่งสองรอบก็โอเคนะคะ ถือว่าเลขเดินดีนะ เป็นแนวทางในการจับเลขได้นะคะ ลองดูลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ รอบที่สิบนะคะ สองเจ็ดแปดศูนย์เก้า นะคะ ผลออกรอบแรกนะคะ สี่สามหกศูนย์เจ็ด ค่ะ แล้วรอบที่สิบสองนะคะ สังเกต เก้า หน่วยล่างนะคะ ตาม สาม ผลออก เจ็ดหกหนึ่งสองสาม อันนี้ก็โอเคผ่านค่ะ รอบที่ ยี่สิบสอง สามแปดหกสี่เก้า นะคะ ตาม สาม มารอบแรกนะคะ ศูนย์สามเก้าสี่สี่ อ่า รอบที่ ยี่สิบเจ็ด หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้า นะคะ เก้า หน่วยล่างนะคะ ตาม สาม รอบแรกยังไม่เข้านะคะ มาเข้ารอบที่สอง เก้าเจ็ดสี่หกสาม ค่ะ แล้วรอบที่ สามสิบ นะคะ ห้าสองหกห้าเก้า มี เก้า อยู่หน่วยล่างนะคะ ตาม สาม ผลก็ออกรอบแรกนะคะ ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งสาม นะคะ ผ่านนะคะ รอบที่ สามสิบแปด นะคะ ศูนย์เก้า ล่างนะ โอเค อันนี้ออกรอบแรกนะคะ สามเจ็ดหนึ่งสองสาม อันนี้หัวใจพองโตอีกนะคะ ได้เด้งนะ โอเค เห็นไหมคะ ง่ายมากนะคะ ลองสังเกต ลองจดจดจำเลขนะคะ รอบที่ ห้าสิบแปด นะคะ เก้าสองหนึ่งหกเก้า นะคะ อ่า มารอบที่สองนะคะ ผล สามสี่หกศูนย์หนึ่ง ค่ะ รอบที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ หกสี่หนึ่งหกเก้า อ่า ผลมารอบแรกนะคะ สามหนึ่งสามห้าเจ็ด ค่ะ โอเค ของวันที่ สิบเก้า เมษาของลอตโต้ วี ไอ พี โอเคนะคะ มาดูห้องรวยนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ ผลวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันยี่สิบ นะคะ อ่า รอบที่ห้านะคะ สี่แปดเก้าเจ็ดเก้า นะคะ ที่ของเราคือ เก้า หน่วยล่างล่าสามนะคะ ล่ารอบที่หนึ่ง รอบที่สอง รอบที่สาม มารอบที่สี่นะคะ หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าสาม นะคะ เรามาลองดูว่าทริคของเราจะใช้ได้กับห้องอื่นไหมนะคะ แอนลองไล่ให้ดูนะคะ อ่า รอบที่ ยี่สิบสอง นะคะ สองเจ็ดหนึ่งหกเก้า ค่ะ ตามรอบที่หนึ่งยังไม่เข้านะคะ มาเข้ารอบที่สองนะคะ หนึ่งเก้าสามหนึ่งแปด นะคะ รอบที่ ยี่สิบแปด ค่ะ หกเจ็ดสามเจ็ดเก้า นะคะ ตามรอบหนึ่ง ผลมาออกรอบที่สองนะคะ ห้าสามเก้าหกห้า นะคะ โอเค เราจะเห็นรอบที่สี่สิบ หนึ่งศูนย์แปดหกเก้านะคะเก้ามาหน่วยล่าง ตามสามนะคะหนึ่ง สอง สามผลออกรอบที่สี่นะคะอย่าลืมนะคะเตรียมสเต็ปการเล่นไว้นะคะ ทริคนี้ใช้ ผลจะออกภายใน สามถึงสี่ รอบไม่เกินนี้นะคะถ้าเกินนี้ก็คือหลุดแล้วนะคะ อ่าอันนี้สาม สามนะคะโอเคผ่านนะคะ รอบที่ห้าสิบเจ็ดค่ะสองเจ็ดแปดศูนย์เก้านะคะล่าสามผลมารอบแรกนะคะศูนย์ห้าเก้าสามศูนย์นะ อ่าวันที่ยี่สิบเอ็ดอันนี้ผล ปัจจุบันนะคะที่แอดอัดคลิปนะคะเราย้อนไปดูวันที่ยี่สิบนะคะ ย้อนให้ดูอีกวันหนึ่งเนาะ รอบที่สี่นะคะเก้าหน่วยล่างนะ ตามรอบหนึ่งมารอบสองนะคะสามหนึ่งเก้าเจ็ดห้าค่ะ รอบที่สามสิบเอ็ดนะคะ สองสองหนึ่งศูนย์เก้า อ่ามารอบที่สองนะคะเก้าสามแปดสองเจ็ดค่ะ รอบที่สามสิบเจ็ดนะคะสองหนึ่งสามห้าเก้านะคะ วิ่งบนรูดร่างนะผลออกแปดเก้าหกสามแปดโอเคผ่านค่ะ รอบที่สี่สิบสองค่ะศูนย์เจ็ดแปดสี่เก้านะคะ ตามรอบหนึ่งยังไม่มานะคะรอบสองมา ผลนะคะศูนย์หนึ่งสามสี่สามเป็นไงคะหัวใจพองโตรอบนี้นะคะเคฟูนะคะเด้งบนล่างนะคะ แล้วก็รอบที่สี่สิบห้านะคะมีเก้าอยู่หน่วยล่างนะคะตามสาม รอบนี้ผลออกสามห้าหนึ่งหกสามนะคะอันนี้พองโตอีกแล้วค่ะเคฟูอีกแล้วนะคะเด้งติดกันเลยเนาะ โอเค รอบที่ห้าสิบเจ็ดนะคะสี่หนึ่งห้าสามเก้า ตามรอบหนึ่งรอบสองมาออกรอบที่สามนะคะสองแปดหกสามหนึ่ง อ่าอีกสักหนึ่งวันนะคะวันที่สิบเก้าเนาะ รอบที่เจ็ดนะคะแปดเก้านะคะเก้าหน่วยล่างนะคะตาม ล่าสามนะคะวิ่งบนรูดล่างนะคะผลออกสามเจ็ดห้าแปดแปดนะคะ รอบที่สิบหกนะคะ ศูนย์ห้าแปดศูนย์เก้า นะ มาสามมารอบแรกนะคะ ศูนย์หกแปดสามสอง รอบที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ แปดหกสามหกเก้า นะคะ วิ่งบนรุ่นล่างนะ สาม ล่าสามนะคะ ออก สามศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้า ค่ะ แล้วก็รอบที่ยี่สิบสองนะคะ เก้ามาหน่วยล่าง เราตามได้อีกนะคะ อ่า รอบหนึ่งไม่มา สองไม่มา มาเข้ารอบที่สามนะคะ สามแปดแปดสองหก นะคะ รอบที่ยี่สิบเก้า ศูนย์เก้า นะคะ มารอบที่สองนะคะ สามสองศูนย์สี่แปด ค่ะ รอบที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ศูนย์สี่สามหกเก้า ค่ะ อันนี้มารอบแรกนะคะ ผลมารอบแรก เก้าสองสามแปดสาม นะคะ อันนี้หัวใจพองโตเคฟูอีกนะคะ เพราะว่าได้เด้งนะคะ รอบที่ห้าสิบสองนะคะ เก้า หน่วยล่างนะคะ เก้า มาหน่วยล่างนะคะ ตามสาม ตามรอบที่หนึ่ง รอบที่สอง มาออกรอบที่สามนะคะ ศูนย์สามสองเก้าสี่ นะคะ รอบที่ห้าสิบหก ศูนย์เก้า ล่างนะคะ ผลมาออกรอบที่สองนะคะ สามหนึ่งสามห้าสี่ นะคะ ถือว่าเลขเดินดีเนาะ อ่า แปดเก้า นะคะ เก้า หน่วยล่าง รอบที่หกสิบสามนะคะ รอบแรกที่เราที่เราตามเลยนะคะ ที่เราล่าเลขสามนะคะ ผลออก เจ็ดสามห้าสามเจ็ด นะคะ อันนี้ เคฟูอีกเหมือนเดิมนะคะ เด้งนะคะ โอเคค่ะ ของห้องรวย เราไปห้องเจษฎาเนาะ สังเกตเลขแล้วก็ปรับใช้นะคะ มันเป็นแค่แนวทางนะ อ่า รอบที่สามสิบหกค่ะ หนึ่งหกศูนย์แปดเก้า นะคะ ตามสามนะ แปดสามหกห้าสี่ ผลมารอบแรกนะคะ โอเคผ่านจ้า เก้ามาหน่วยล่างนะคะ รอบที่แปดสิบสาม เอ๊ะ วันนี้เก้ามาหน่วยล่างมีแค่กี่รอบเอง ห้องธรรมดา อ่า หน่วยล่างนะคะ สองเก้า นะคะ ตามสาม มารอบที่สองนะคะ เจ็ดสาม ไปดูเจษฎา วี ไอ พี วันที่ยี่สิบนะคะ รอบที่สี่นะคะ หนึ่งเก้าสามห้าเก้า อ่า ออกรอบแรกนะคะ ผล แปดห้าสามสี่ห้า นะคะ แอดไล่ให้ดูนะคะทั้งวันนะคะ จะได้ดูสถิติการเดินของเลขนะคะ ศูนย์ศูนย์สี่สี่เก้า นะคะ ตามสามออกรอบแรกนะคะ ศูนย์สามเก้าสี่หนึ่ง รอบที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ สามห้าหนึ่งห้าเก้า ผลออกห้าสามสี่มารอบแรกนะคะ โอเค รอบที่สามสิบห้านะคะ แปดหกศูนย์เจ็ดเก้า นะคะ ล่าสาม ผลออกรอบแรกเช่นเดียวกันนะคะ สองเจ็ดเก้าสามหก รอบที่สามสิบเก้า สี่หกศูนย์สี่เก้า นะคะ ตามสามนะ ผลมารอบที่สองนะคะ สามห้าหนึ่งสี่เก้า และรอบนี้เก้าลงท้าย อยู่หลักหน่วยนะคะ เก้าหลักหน่วยล่าสามต่อเลยนะคะ ผลก็ออกรอบแรกนะคะ ศูนย์เก้าเจ็ดแปดสาม นะคะ สังเกตเลขง่ายๆนะคะ เป็นแนวทางในการตัดสินใจได้เลยนะคะอ่ารอบที่เจ็ดสิบเจ็ด ห้าสองเก้าหนึ่งเก้า นะคะ ตามสาม ผลมารอบแรกนะคะ แปดสี่หนึ่งสามห้า นะคะ โอเคหมดแล้วนะคะ วันนี้ทริคของแอดก็น่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เป็น แนวทางในการตัดสินใจในการแทงยี่กีของเพื่อนๆได้นะคะ ยังไงแอดโซก็ฝากห้อง โซดา Channel วันไว้ด้วยนะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปนำเสนอทริคใหม่ๆดีๆให้กับเพื่อนๆอีกนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ